มาคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ชอบกู้เงินผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปดูสินเชื่อตัวหนึ่งที่กู้ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE แถมถูกกฎหมายอีกด้วย ไม่มีการโอนก่อน ไม่มีการที่จะแบบว่าต้องโอนค่านู่นค่านี่เลขนี้ผิดนะครับผมไม่มีนะ ถ้าค่าธรรมเนียมจะมีคือเขาจะหักจากค่าบริการเขาเลย แต่ว่าดอกเบี้ยจะสูงหน่อย ส่วนเรื่องของการสมัครต่างๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันยื่นเรื่องได้แทบทุกอาชีพเลย แต่ว่าจะผ่านไหมก็ไปลุ้นเอาอีกที คุณเคยได้ยินบริษัทนี้ไหม MSCW คุณเคยได้ยินไหมฮะ คือบริษัทนี้มีการจดทะเบียนให้บริการเกี่ยวกับการเงินนะเขาจดกับกระทรวงการคลัง ซึ่งเขาให้บริการตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า MS Money Speed ถามว่าคุณเคยได้ยินนะ ถ้าเป็น FC เรามาสักพักหนึ่งแล้วติดตามเรื่องราวมาเรื่อยๆ คุณจะเคยได้ยินว่า MS Money Speed เนี่ยมันก็เป็นสินเชื่อตัวหนึ่งที่กู้ผ่านทางไลน์แต่ว่าอันนั้นจะได้จากพนักงานประจำซะเป็นหลักใช่ไหมฮะแต่ว่าสินเชื่อที่ผมพูดถึงในวันนี้ มันจะมีอยู่ในเพจ Facebook ที่เขาประกาศออกมาว่ามันมีนะ มันมีสินเชื่อตัวนี้สำหรับคนที่อยากปลดล็อกทุกภาระหนักเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมีให้ในเพจของเขาคือหลายคนก็จะมาสงสัยว่าอาจารย์แล้วมันกู้ยังไง มันสมัครตรงไหน เพราะว่าเข้าไปดูในแอปพลิเคชันของ Play Store หรือไปดูที่ดาวน์โหลด App Store มันก็ไม่มีให้บริการนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้ให้บริการในนั้นครับคุณผู้ชมเขาจะให้คุณสมัครผ่านทางไลน์ส่วนลิงก์เว็บไซต์ที่ผมขึ้นให้คุณดูเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะมันมีลิงก์อะไรบ้าง มันจะเป็นลิงก์เพื่อให้คุณทำการกรอกข้อมูลนะเบื้องต้นของคุณเป็นการพิจารณาว่าคุณจะมีโอกาสได้รับสินเชื่อตรงนี้ไหมนะเป็นการกรอกเบื้องต้นนะถ้าพูดแล้วงงไปยังไงไปดูก่อน ในเว็บไซต์ที่ผมขึ้นให้นะคุณผู้ชมต้องคลิกไปตาม short link ตรงนี้คลิกเข้าไปปั๊บมันจะพาคุณเข้าสู่เว็บไซต์ ซึ่งเท่าที่คุณเห็นเนี่ยนะมันจะมีข้อมูลการกรอกต่างๆ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณกรอกเสร็จแล้วจะรู้ผลการอนุมัติโดยทันที มันไม่ใช่ในรูปแบบนั้น เพราะนี่คือการยื่นเรื่องเบื้องต้นนะทำยังไงอาจจะพาไปดู สมมุติว่าผมเป็นคนเจ้าของกิจการแล้วกันเอาเป็นพนักงานประจำที่มีอาชีพเสริมก็ได้อะสมมติว่าเรามีอาชีพเสริมไงกดตกลงปึ๊บไปนะมันจะมีเงื่อนไขบอกให้แบบนี้ครับคุณผู้ชม มันจะมีเงื่อนไขบอกให้แบบจัดเต็มเลยนะเนี่ยนะคุณก็อ่านดูเอาเพราะแต่ละอันไม่เหมือนกัน สมมุติว่าถ้ามาใน part ของพนักงานประจำเจ้าของธุรกิจหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันเข้ามาดูฮะเห็นไหมฮะเอกสารที่ใช้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะไม่เสียเวลาพูดให้คุณได้ฟัง คุณไปดูเอานะเอกสารตรงนี้เนี่ยอันไหนที่เขาเขียนไว้ว่าสมุดหน้าบัญชี1ฉบับสำเนาบัตรประชาชน1ฉบับอย่างเงี้ยนะคุณก็ต้องเตรียมไป แต่ถ้าอันไหนที่วงเล็บไว้ด้านหลังว่าถ้ามีคุณก็ไม่ต้องเตรียมนะฮะถ้ามันมีก็เอาไปถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาไปนะไม่เกี่ยวกันนะโอเค ผมจะคลิกไปว่าเอกสารครบถ้วนเพราะเคยลองคลิกคำว่าไม่มีเอกสารแล้วนะมันไม่ไปต่อไม่ได้อ่ะกดตกลงนะฮะนี่มันจะมีการเด้งแบบนี้ขึ้นมาเบื้องต้นนะไปต่อเลย หลังจากนั้นปั๊บเนี่ยมันจะมีการสอบถามข้อมูลเครดิตบูโรของท่านว่าเป็นยังไง ถ้าคุณต้องการจะได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ คุณก็ตอบไปเลยว่าไม่เคยค้างชำระนะเพราะว่าอันนี้มันไม่สามารถจะตรวจสอบอะไรได้อยู่แล้วนะแต่ว่ากดตกลงไป แต่สิ่งหนึ่งที่จะตรวจสอบได้ก็คือในส่วนนี้ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะฮะคุณเลือกใส่ไปได้นายอะไรกรอกลงไปนะเบอร์โทรเสร็จแล้วปั๊บค่อยกดตกลงคำถามคือ ข้อมูลที่ผมพาคุณดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะเป็นการยื่นเรื่องเบื้องต้นเท่านั้น เพราะถ้าเกิดคุณยื่นสมัครไปทุกอย่างตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับผมทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีแค่ชื่อของคุณ มีแค่เบอร์โทรแล้วก็ประวัติคร่าวๆ ถ้าเขาโอเคเดี๋ยวเขาโทรกลับมานะเมื่อโทรกลับมาแล้วเราไปยังไงต่อจะสมัครทางไหนอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนแรกว่าสมัครทางไหน ผมก็เลยทักแชทไปหาเขาเลยนี่นะสายลุยก็ต้องคุยไปก่อนนะผมไปทักหน้าเพจเขาก่อนแล้วก็นี่นะเขาก็เด้งขึ้นมาให้แบบนี้ พอเด้งขึ้นมาให้แบบนี้แล้วปั๊บเนี่ยครับคุณผู้ชม ผมก็แค่เอาลิงก์ผมคัดลอกไปเลยนะปึ๋งนะแล้วไปเปิดในไลน์ของผมนะกดค้นหา ผมจะเจอกับ MS Money Speed แบบนี้นะกดเพิ่มเพื่อนไปนะเอาเพิ่มเพื่อนยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกันแล้วกันอ่ะปึ๊บวิธีการคัดลอกแบบง่ายๆอ่ะกดค้นหาปั๊บ จะเจอกับ MS Money Speed แบบนี้นะครับผมอ่ะกดแชทเข้าไป เราจะมีการสมัครสินเชื่อเนี่ยนะคุณก็เลือกเอาสมัครได้เลยนะครับผมแต่เน้นย้ำนะว่าถ้าไปถูกที่ถูกทาง คุณจะไม่มีการโอนก่อน คุณจะไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมแบบโอนก่อน หรือต้องจ่ายเงินค่านู่นค่านี้เพื่อแก้ไขเกี่ยวกับข้อมูลของคุณเช่น เบอร์โทรคุณผิดเลขอะไรนู่นนั่นผิดคือมันจะไม่มีแบบนั้น ถ้าคุณเจอในเคสแบบนั้น แล้วบังเอิญว่าคุณกลัวคุณไม่ต้องติดต่อเลย แล้วคุณก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ ต่อให้คุณส่งข้อมูลเกี่ยวกับบัตรประชาชนไปแล้ว เกี่ยวกับนู่นนี่นั่นส่วนตัวคุณไปแล้วเนี่ยคุณแคปหน้าจอทั้งหมดไปปริ้นออกมา แล้วก็ไปส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้ เวลาเกิดเหตุจากข้อมูลของเราที่สูญหายไปเนี่ยเราจะมีข้อมูลตรงนี้ลงบันทึกประจำวันไว้ตรงนี้เพื่อ support เรานะพอจะเข้าใจภาพรวมไหมครับผมโอเคนะทีนี้ในการพอสมัครปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมพอตัวคำว่าสมัครสินเชื่อเลยนะมันจะมีการให้กรอกข้อมูลต่างๆเนี่ยนะ MS Money Speed ต่างๆเนี่ยคือมันก็จะมีให้กรอกข้อมูลตรงนี้นะซึ่งคุณก็ต้องกดอนุญาตแล้วไปต่อนะแต่ผมขออนุญาตไม่สมัครนะครับคุณผู้ชมนะทีนี้เนี่ยในส่วนของบริการของเขาเนี่ยเป็นยังไง ถ้าเป็น MS Money Speed ในสมัยก่อน คือเวลาคุณสมัครแล้วปั๊บเนี่ยนะครับคุณจะต้องส่งเอกสารอย่างอื่นตามไปรษณีย์ด้วย ซึ่งไอ้เจ้าเอกสารก็เหมือนที่ผมพูดไว้ตอนแรกนะครับว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็จะมีด้านล่างที่ผมให้คุณดูเมื่อสักครู่เนี่ยนะมันก็จะไม่เหมือนกันนะพอตัวนี้ปั๊บนะคุณจะต้องส่งไปนะถ้าเป็น MS Money Speed นะคุณต้องส่งไปรษณีย์ไปแล้วก็รอการพิจารณาแบบนั้นมันจะนาน แต่ตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนามาใหม่ โดยการที่คุณสามารถกรอกทุกอย่างผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ได้เลย คุณกรอกทุกอย่างผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ได้เลย แถมคุณสามารถจะอัปโหลดข้อมูลต่างๆขึ้นบนแอปพลิเคชันของเขาได้เลยนะครับผม โดยที่มีระยะเวลาในการอัปโหลดประมาณสัก 7 วัน แถมไฟล์รูปภาพที่คุณอัปโหลดเนี่ยนะครับผม ส่วนใหญ่จะได้เป็นของ JPG JPG ทำยังไง คุณมีเอกสารใช่ไหมคุณก็ถ่ายรูปไปเลยนะ แต่ว่าอย่าให้เกิน 10 เมกะบิตนะครับ เพราะว่ามันอัปโหลดได้สูงสุดแต่ไม่เกิน 10 เมกะบิต ส่วนใหญ่โทรศัพท์ที่เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ หรือรุ่นที่มันอัปเดต advance หน่อยชัดๆหน่อยเนี่ย เวลาถ่ายไปเนี่ยรูปภาพมันค่อนข้างใช้ความจำเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องไปแปลงไฟล์ก่อน แต่เพื่อความชัวร์เลยนะคุณผู้ชม คุณไม่ต้องปรับคุณภาพภาพสูงมากนะ ในกล้องถ่ายปกติเข้าไปนี่แหละนะ ไม่ต้องเอาถึงกับ Full HD หรือ 8K นะเอาแค่ 720p ก็ได้ หรือแค่ เบาๆอ่ะไม่ต้องพิกเซลเยอะมากนะครับผมมันจะอัปโหลดได้นะแล้วพอคุณอัปโหลดทุกอย่างไปปั๊บทีนี้ก็รอลุ้นผลอย่างเดียวถ้ามันเข้าเขาโอนมาเลยถ้ามันเข้าว่าเขาโอนมาเลยเรารออย่างเดียวนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษไปกว่านี้แล้วถามว่าเขาจะหลอกเอาข้อมูลเราไปทำอะไรอย่างอื่นไหมเขาจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปให้กับคู่ค้าของเขาหรือเปล่าผมตอบให้เลยนะครับว่าเขาจะเอาข้อมูลของเราไปให้กับบริษัทคู่ค้าแน่นอนแต่ว่าพอให้แล้วปั๊บเนี่ยนะครับมันจะเป็นแค่คู่ค้าที่มีการจดทะเบียนเท่านั้นนะฮะก็คือเพราะว่าเขาจดกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็มีกระทรวงการคลังที่ดูแลอยู่ใช่ไหมนะฮะเขาก็จะอยู่ในกรอบของเขาซึ่งจะมีกำหนดไว้แล้วนะฮะไม่มีการขายให้เว็บพนันไม่มีการขายให้เว็บนู่นเว็บนี่นะฮะแต่เพื่อความชัวร์นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณกลัวนะเกี่ยวกับข้อมูลที่คุณให้ไปแล้วพอสมัครไม่ผ่านอะไรยังไงเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าฉันเคยใช้ข้อมูลของเราในการสมัครตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แคปภาพมาปริ้นออกมาปุ๊บไปได้นะครับผมเสียค่าลงบันทึกประจำวันน่าจะไม่เกิน50 บาทนะฮะไม่เกิน50 บาทซึ่งผมก็ทำประจำนะเพราะว่าข้อมูลส่วนตัวของเรามันค่อนข้างสำคัญคุณสามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมและถ้าเกิดคุณอยากจะกู้เงินให้ได้สักทีนึงเนี่ยอาจารย์ขอตัวแม่นๆเหม่งๆได้เลยนะคุณติดตามช่องเราไปเรื่อยๆมันจะมีข้อมูลที่เหมาะกับคุณอยู่คุณเลือกเสพข้อมูลเอานะอันไหนดีเก็บไปใช้อันไหนไม่ดีฟังแล้วเป็นความรู้ประดับตัวเองเพื่อไม่ให้มิจฉาชีพมาหลอกคุณนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ